สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีก็
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Digital Circus หรือว่า The Mode อะไรเนี่ย ดูแท่งนี้สิพี่หมิง
กระโดดดึงอ่ะ
โอ้โหทำไม ทำไมดูคิ้วจังเลยอ่ะ ข้างล่างก็จะเป็นหนาม
เลเซอร์
เลเซอร์
น้ำเลเซอร์
หนามเลเซอร์ ประแจตัวนี้ไม่น่าจะได้ อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาแล้วเราจะโอ้นั่นไงประแจ
เนี่ย
โอเค ทุบเลย นี่ไง เข้าไปแล้วครับทุกคน ว้าว ดูสิครับ สายรุ้งเต็มไปหมดเลย สวยมากเลยครับทุกคน
ว้าว ตำรวจ
เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว พี่หมิงเอ้ย
น่ารัก
ไม่กลัวเหรอ เราต้องรีบหนีสิ ไม่ชมเขาน่ารักยังไงอ่ะ
ตา
ดูดิตาเขาโตมากเลยทุกคน ถ้าเราไม่ไปต่อเนี่ยเขาจะขึ้นมาได้ไหม ดูดิ ดูดิ เขาตามเรามายัง พี่หมิงเขาไม่ตามเหรอ ปกติเขาต้องตามเรานะ ตอนนี้เราก็วิ่งขึ้นมาชั้นบนแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราต้องไปตามลูกศรนะครับ แต่ทำไมเหมือนเราวิ่งบนเลยอ่ะพี่หมิง เฮ้ย ไหนอ่ะ นี่ไง ทางออก นั่นไง เห็นแล้ว เราต้องเข้าไปที่ท่อ ใช่ เข้าไปได้ไหม อืม ลงไปเลย ว้าว อ้าว ไม่ได้พี่หมิง
เฮ้ย
เราต้องลงไปด้านล่างแล้วนะเนี่ย ใช่
อ้าว
ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านล่างแล้วครับทุกคน ตรงข้างล่างนี้มันก็จะมีอะไรอ่ะ
ของเล่น
ของเล่นแล้วก็ข้างล่างก็เป็นลาวาแบบร้อนมากเลยนะครับ ถ้าใครตกลงไปตุยเย่แน่นอนเลย
แล้วมาตกแต่งหวานหวานทำไมอ่ะ
ใช่ไหม โอ้ดูสิสวยมากเลยครับ
เพียงเพียงเพียง
ไป
วนกลับมา
ตอนนี้กำลังวนกลับมานะทุกคน นี่ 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 แล้วเราก็เข้าสู่ด่านนี้ ลูกเต๋าก่อนเลย เราต้องรีบไปนะครับ ไม่งั้นมันจะ เมื่อกี้เหมือนมันยุบลงไปเลยพี่หมิง ใช่หรือเปล่า มันเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้
เสียงอันนี้
เฮ้ย เสียงก้อนนี้นี่เอง ทุกคน เราต้องรีบวิ่งไปนะครับ ไม่งั้นโดนก้อนโดนยักษ์เนี่ยทับแน่นอน
มันเป็นลาวาแห้ง
ใช่ ไปเลยพี่หมิง หลบอีกแล้วเหรอ โอ้ย ลูกใหญ่มากครับทุกคน ไปเลย เราต้องรีบแล้ว นี่ไงบันได ในที่สุด เราก็ขึ้นมาข้างบนได้แล้วครับ ต อนนี้เราก็มาถึงตรงนี้
เรากำลังหนีกระต่าย
อุ้ยเรากำลังหนีเขาอุ้ยเราโดนไล่เหรอพี่หมิง
ใช่มันมีหลายอัน
แย่แล้วตอนนี้เราจะโดนจับตัวหรือเปล่าทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงบันไดแล้ว อุ้ยเขาไปไหนแล้ว
เขากลับแล้ว
อุ้ยเขากลับแล้วทำไมกลับง่ายจังเลยอ่ะ
ไม่ของเขาดูอีกคนหนึ่ง
สะพานทำไมมันเป็นขาดแบบนี้พี่หมิง
มีคนทำไว้
เหรอป้านึกว่าเขาจ่ายตังค์ไม่หมดแล้วเขาไม่สร้างให้ดิ
อันนี้คือตำรวจที่เราวิ่งหนี
เฮ้ยจริงเหรอ
ว้าว
ว้าว ข้างบนเป็นสายรุ้งด้วยอุ้ย ตรงนี้ต้องเป็น น้ำที่ทำให้เราวิ่งเร็วแน่เลยเป็นสายฟ้าคน
โอ้ว้าว
นั่นไงโอ้โหวิ่งเร็วอย่างกับฟาส ดูดิโอ้โห โอ้โห นับก้าวไม่ทันเลยทุกคนดูสิเร็วมาก โอ้โหโอ้โห โอ้โห อย่างไกล โอ้โห ยังไกลโอ้โหโอ้โห เราจะผ่านแล้วนะทุกคนตอนนี้ เราก็ขึ้นไปด้านบนเลย นี่มันลูกตำรวจนี่พี่หมิงเขามาเกี่ยวอะไรในเนี้ย
เออ
เออไปแล้วครับตอนนี้
เขาบอกว่าให้เอาบันได
ใช่เราต้องไปเอาบันไดนะครับทุกคนเอาบันไดเอาไม่ต้องใช้เหรอโอ้เขามาไว้ให้โดย
ไม่ต้องเอาเลย ใช่
แบบว่ายังไงอ่ะเข้ามาให้แล้วอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านอะไรอะพี่หมิงพัดลมยักษ์ เราต้องใช้ ความแข็งแรงของขาทั้งสองข้างนะครับน้องๆวิ่งไปให้สุดชึบ ชึบชึบท่อสีสันมากเลยครับ แน่ เราไปด้านบน ใช่กระโดด เฮ้ยนั่นไงโอ้โห มิงมิงอยากลองว่ามันสูงแค่ไหน เอาอีกเหรอ เดินไปตรงไหนก่อนไปปิดท่อไหม แหมปิดเปล่า อุ้ยโอ้โหกระโดดข้ามหัวด้วยสุดยอด
กระโดดข้าม นี่
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ ไปรีบๆไปเลยพี่หมิงเอาพี่หมิงเหมือนมันยังปิดไม่หมดนี่ในที่สุดแล้วก็ปิดอะไรนะมันเป็นสารเคมีใช่ไหมพี่หมิงที่พ่นออกมา เหมือนจะเหลืออีกอันหนึ่งนะป้าว่า
แต่ลูกเดินผ่านมา
เอ้าทำไมลูกเดินผ่านมาได้อ่ะ
ลูกมีพลัง
ลูกมีพลัง
ฮ่า
มีพลัง
คนที่ตกขึ้นไม่ได้
จริงเหรอ แล้วลูกก็จะตกไปตามหรือเปล่า ไปแล้วครับทุกคนตอนนี้พี่หมิงกำลังไปอุ้ยข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ
เอ อ ยากยาก
อุ้ยพัดลมยักษ์อุ้ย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 ไปแล้วพี่หมิง
เฮ้ย
ตอนนี้ ต้องกระโดดแล้วกระโดด กระโดด กระโดด ผ่านไปแล้วกระโดด
แบบไม่ต้องกระโดด
อุ้ยทำไมไม่กระโดดอ่ะ
มันติดกันนิดนึง
อุ้ยมันผ่านง่ายมากเลยครับทุกคนปกติมันต้องกระโดดนะเนี่ยตรงเนี้ยเอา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 แซงกันแล้วอื้อหือไม่ยอมด้วย
เอ้
ตรงนี้เป็นด่านพัดลมควรจะเป็นเลเซอร์ไหมครับทุกคน
ย
อุ้ยไม่ใช่ โดดมานิดเดียวเองแล้วเพื่อนทำไมเขาวิ่งงั้นน่ะ
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว ในที่สุดเราก็ใกล้มาถึงทางออกแล้วครับทุกคน
เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนพี่หมิง
เล่นกับเขา
เหมือนเราต้องเจอพ่อครัวแน่เลย
ไม่ใช่
เฮ้ยนั่นไงนึกว่าพ่อครัวที่ไหนได้ เป็นตัวตลกตัวนี้นี่เองแย่แล้วครับทุกคนตอนนี้เรากำลังโดนไล่มาพี่หมิงล่อเข้ามาตรงนี้เลย เอ้าเขาไม่อยู่ที่เรา อุ้ย
ไอ้ตุ๊ดดี้
ปกติเขาต้องโดนกับดักพี่หมิงนะเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ เขาไม่โดนเลยอ่ะเขาเดินผ่านมาเลยทุกคน ดูดิดูดิ แย่แล้วพี่หมิงทำไงดียิง ยิงเอ้ย เฮ้ยหายไปแล้วพี่หมิง เย้ในที่สุดเราก็ได้แล้วไปเร็ว ไปทางไหนต่อ นี่ไงทุกคนตอนนี้เรามาที่ห้องสีส้มนี้เพื่อจะมาเล่นสไลเดอร์ยักษ์แล้วพี่หมิงก็เลือกอันตรงกลางกระโดดเลยเหรออุ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเร็วโอ้โหโอ้โหชนกำแพง โอ้โห สุดยอดอ่ะ แล้วเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ทั้งหมดหกสิบกว่าคนนะครับทุกคน ตอนนี้เริ่มผ่านกันขึ้นมาแล้ว ตัวนี้เป็นพัดลมยักษ์ด้านบนจะเป็นเลเซอร์นะครับทุกคนเราต้องผ่านไปให้ได้นะพี่หมิง
ถ้าไม่รู้
ไม่รู้ ตอนนี้เราขึ้นไปด้านบนแล้วครับทุกคน เดี๋ยวอันสุดท้ายพี่หมิงจะผ่านไหมครับทุกคนมาลุ้นกันอุ้ยผ่านด้วย เฮ้ย ในที่สุดเราก็ผ่านขึ้นมาแล้วครับทุกคนเฮ้ย ยอด เรายังเหลือหัวหน้าใหญ่นะพี่หมิง ในที่สุดเราก็มาถึงด่านหัวหน้าใหญ่แล้วอุ้ยนั่นไง
กัน
อุ้ย เรายิงตรงนี้เลยเหรอ ไปแล้วครับทุกคนอุ้ย เราต้องจัดการเขาไว้ได้พี่หมิง เร็วเร็วอุ้ยเขาเดินตามเรามาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยได้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว พี่หมิงสู้สู้พี่หมิงสู้สู้พี่หมิงสู้สู้ ได้แล้วพี่หมิงอีกนิดเดียวเฮ้ย เย้ ในที่สุดเราก็ชนะเจ้าหัวหน้าฟันยักษ์ได้แล้วโอเคครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาหมิงหมิงทีวีด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย
บายบุยบุย